นะใจเย็นนะ
ห้ามทะเลาะกันนะ คิดถึงแม่เหรอ พอแล้วพอแล้วพอ พอแล้ว โอ้โอ้โอ้มันขูดรถมันขูดรถ เดี๋ยวเฟินลงเดี๋ยวเฟินลงตัวนี้จำได้เหรอ ตั้งตั้ง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตังตังนี่นะ ตังตังนี่นะสวัสดีสวัสดีสงกรานต์ยังสวัสดีสงกรานต์ฮะสวัสดีสงกรานต์ฮะสวัสดีสงกรานต์ฮะ สวัสดีสงกรานต์ฮะเอา สวัสดีสงกรานต์บุ้งกี๋ เต้เต้ เต้เต้ ว้าย สวัสดี สวัสดีสงกรานต์ครับ สวัสดีสงกรานต์ครับสวัสดีสงกรานต์ครับ ป๊อก ป๊อก ป๊อกอ้วนมาก ป๊อก ป๊อก แค่เนี้ย แค่เนี้ยแค่เนี้ย มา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  มา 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 คิดถึงมากอะไรล่ะ เอาบุ้งกี๋ แค่นี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมาบ้านนี้ไปเลย เอาพี่บุ้งกี๋ ให้พ่อแอดเล่นด้วย มันหัว เล่นกับพี่
เอาเอาเอา ห้ามทำน้องนะ เต้เต้ เต้ อันนี้อะไรนี่ตัวอะไรนี่ฮะ ตัวหมาบ้านเราเหรอ ปัก ปัก ป๊อกยังไม่ได้จับป๊อกเลยอ่ะป๊อก ป๊อกอ้วนตันเหรอป๊อก ป๊อก เต้เต้ รัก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 